แผนพัฒนาหมู่บ้าน บ้านโป่งแดง หมู่ที่ 8 ตำบลทรายขาว อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้าน ประวัติหมู่บ้าน เดิมบรรพบุรุษของชาวบ้านโป่งแดง อพยพมาจาก 12 ปันนาประเทศจีน และได้อพยพเรื่อยมาถึงจังหวัดลำปาง บุคคลกลุ่มแรกที่มาตั้งถิ่นฐานอพยพมาจากบ้านกล้วยแพะ จังหวัดลำปาง มาตั้งถิ่นฐานอยู่ณบ้านโป่งแดงปัจจุบัน ในอดีตแบ่งเป็นหมู่บ้านอยู่ในเขตตำบลแม่คาวโตน ต่อมาแยกเป็นตำบลทรายขาว ได้รับการจัดตั้งหมู่บ้านเมื่อพ.ศ. 2504 เป็นหมู่บ้านโป่งแดงหมู่ที่ 8 ตำบลทรายขาวปัจจุบัน อาณาเขต บ้านโป่งแดงตั้งอยู่ในตำบลทรายขาว อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ห่างจากอำเภอพานไปทางทิศใต้ ระยะทาง 16 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดเชียงรายไปทางทิศเหนือ ระยะทาง 33 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ เหนือติดต่อกับบ้านโป่งเทวี หมู่ที่ 16 ตำบลทรายขาว ทิศใต้ติดต่อกับบ้านโป่งแดงใหม่ หมู่ที่ 12 ตำบลทรายขาว ทิศตะวันออกติดต่อกับดอยปุย ทิศตะวันตกติดต่อกับบ้านหนองผักจิก หมู่ที่ 4 ตำบลทรายขาว จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น 557 คน แยกเป็นชาย 272 คน หญิง 285 คน จำนวนครัวเรือน 165 ครัวเรือน การปกครองของหมู่บ้านโป่งแดงหมู่ที่ 8 นายอินคำ ทับปะละ กำนันตำบลทรายขาว นายทองสุข อินฟั่น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นายพรหมมา ถนอม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นายเอกพงษ์ จุมปา สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาว ส่วนที่ 2 การวิเคราะห์ข้อมูล จุดแข็ง มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มีความสามัคคี ทำเลที่ตั้งติดถนนพหลโยธิน การคมนาคมสะดวกสบาย กองทุนหมู่บ้านเข้มแข็ง เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว จุดอ่อน น้ำอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอตลอดปี บางจุดของถนนในหมู่บ้านมีแสงสว่างไม่เพียงพอ ขาดทุนทรัพย์ในการต่อยอดกลุ่ม ต้นทุนภาคการเกษตรราคาสูง ขาดการบริหารจัดการด้านการระบายน้ำ ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในบางจุด กลุ่มอาชีพบางกลุ่มยังไม่ได้จดวิสาหกิจชุมชน โอกาสการสร้างอาชีพ มีโครงการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก หมู่บ้านได้รับงบสนับสนุนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ลานองค์พระยามังรายหลวง อุปสรรค ราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ ขาดการสนับสนุนงบประมาณอย่างต่อเนื่อง ความขัดแย้งทางด้านการเมืองส่งผลกระทบการแตกแยกในชุมชน ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมีความไม่ต่อเนื่อง วิสัยทัศน์ ทิศทางการพัฒนา เป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติด พึ่งพาตนเองตามวิถีพอเพียง และบริหารการคัดแยกขยะเพื่อลดภาวะขยะล้นชุมชน ยกระดับคุณภาพชีวิตพิชิตความยากจน บนพื้นฐานการดำรงชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ที่ 3 โครงการกิจกรรมตามความต้องการของหมู่บ้าน ลำดับที่ 1 โครงการระบบประปาหมู่บ้าน ระบบท่อจ่ายน้ำ ลำดับที่ 2 ก่อสร้างรางระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กรูปตัวยู ซอย 6 เส้นทางตัดสี่แยก ลำดับที่ 3 โครงการปรับปรุงระบบเสียงตามสาย ส่วนที่ 4 การทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้าน การติดตามผลการดำเนินงานโครงการด้านการพัฒนาของหมู่บ้าน โครงการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ ศูนย์การเรียนรู้ประจำหมู่บ้าน งบประมาณ 473,250 บาท ดำเนินการเมื่อปี พ.ศ. 2566 การติดตามผลการดำเนินโครงการด้านการพัฒนาของหมู่บ้าน โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคอนกรีต เสริมเหล็ก รูปตัวยูแบบฝาปิด ระยะทาง 47 เมตร งบประมาณ 110,000 บาท ดำเนินการเมื่อปี พ.ศ. 2567 การติดตามผลการดำเนินงานโครงการด้านการพัฒนาของหมู่บ้าน โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคอนกรีต เสริมเหล็ก รูปตัวยูซอย 7 แบบฝาปิด ระยะทาง 150 เมตร งบประมาณ 400,000 บาท ดำเนินการเมื่อปี พ.ศ. 2567 ภาพกิจกรรมในหมู่บ้าน แหล่งท่องเที่ยวยุ้งข้าวโบราณ กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ กิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล กิจกรรมผ้าทอไทยลื้อ กิจกรรมประกวดอาหารประจำถิ่น กิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน กิจกรรมวันเด็กในชุมชน กิจกรรมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหนองผา ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านในการรับชม รับฟัง แผนพัฒนาหมู่บ้านโป่งแดงหมู่ที่ 8 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ขอขอบคุณค่ะ